สบายดีสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้ออีกแล้วกับช่องบ่าวลาวบ้านนาเนาะอืม บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเลยทีเดียวเนาะเพราะว่า บ่ได้ไปถ่ายคลิปไสมาแต่เก็บของเนาะเพราะว่าเราก็สิเมือบ้านเนาะ วันศุกร์สิฮอดนี่แหละก็เลยมื้อนี้ ถือโอกาสว่านั่งรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ ไปลงสามย่านมิตรทาวน์เนาะแล้วก็ขึ้นไปสวนลอยฟ้าเนาะแล้วก็เก็บบรรยากาศ ก่อนสิกลับบ้านแล้วก็บ่ได้เห็นเนาะเราก็เลยแบบ สิพาไปเบิ่งเนาะว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดเราก็ไปแต่โดนแล้วนะ แล้วก็บ่ได้ไปอีกเลยเนาะ อืม เราก็นั่งรถไฟฟ้า ไฟฟ้าใต้ดินคนละสิบหกบาทอืมประมาณนั้นสิบหกบาทนี่ ดูบรรยากาศรอบๆเลยเนาะ นี่ รอรถอยู่รถมาแล้วเมื่อกี้นี้แต่ก็เราก็ให้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวรอคันใหม่ คันใหม่รอคันใหม่มา เพราะว่าอยากเห็นเนาะบรรยากาศในเมืองตอนกลางคืนแบบ ตรงสามย่านเนาะว่า ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้ไปโดนแล้วเราก็อยากเห็นเพราะว่า คันเราได้เมือบ้านแล้วก็อาจจะบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบซี้เนาะสวนลอยฟ้าวิวงามๆอยู่ในเมืองกรุงเนาะเราก็เลยแบบอยากไปเก็บบรรยากาศ เบิ่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะพี่น้องเพื่อจะได้มีกำลังใจไปถ่ายคลิปใหม่ๆเนาะโอ้โอเครถไฟมาแล้ว นี่เราก็ฮอดสามย่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะนั่งรถไฟมาแป๊บเดียว นี่บรรยากาศบนรถไฟฟ้าใต้ดินสามย่านเนาะ โอ้ สามย่าน เราก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยนี่คนหลายเพราะว่า มันใกล้ห้างเนาะใกล้ห้างสามย่านมิตรทาวน์ นี่ ว้าวขึ้นอีกฝั่งนู้นก็เป็นหัวลำโพงเนาะนี่นี่ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้เราก็ต้องย่างออกไปฝั่งนี้กันเดี๋ยวคนก็จะหลั่งมา นี่ นี่โอ้ เราก็บ่ได้ถือไม้กันสั่นมาเนาะบ่ได้ซื้อมาแล้วแต่ยังบ่ได้ทดลองใช้อยู่นะพี่น้องคันภาพสั่นอันใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะนี่ โอ้ นี่ บรรยากาศโอเค ถือว่าแบบ อาจจะได้เห็นเทื่อนี้เนาะแล้วก็เทื่อหน้าก็บ่ได้เห็นแล้วรถไฟฟ้าใต้ดินแบบซี้เนาะเพราะว่าเราก็กลับบ้านแบบเมือพักผ่อนอยู่บ้านนอกน่าจะนานเติบเนาะเพื่อสิได้กลับมา เพื่อด่านเดินเขาสิเปิดเนาะแต่เราก็ จำเป็นอยากเมือนะพักผ่อนเมื่อยเนาะเฮ็ดงานก็ได้ไป เราก็มาฮอดทางเข้าตรง สามย่านเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ ว้าว ขึ้นข้างหน้าก็ เอ่อมันสิเป็น ริมถนนเนาะถ้าเราตรงไปมันก็ สิไปโผล่ตรงสามย่านมิตรทาวน์เนาะนี่ ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นหัวลำโพงเนาะนี่ตรงนี้มันก็จะมีผักสองชั้น นี่ ตรงสามย่านเนาะก็โอ้ นี่นะบรรยากาศแบบ ว้าว โอเคไปเดี๋ยวเราพาไปพู้น นี่เราก็ฮอดอุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ย่างทะลุไปพู้นแหละพี่น้องโอ้คนก็ต้องย่างหลาย นี่วิว โอ้ <coughs> นี่เนาะ สามย่าน ย่างไปก็เป็นสามย่านเลย <coughs> อันนี้ บรรยากาศโอ้คนหลายแต่ปกติช่วงแรกๆอะ ผู้ใดมาก็มันสิติดอยู่นี่แหละเพราะว่าติดการถ่ายรูปกัน ดูคนโอ้ นี่ เราก็สิพาขึ้นไปสวนลอยฟ้าต่อเนาะ นี่เบิ่งบรรยากาศดูดีก่อนไป นี่เราก็เข้ามาฮอดในห้างแล้วเนาะนี่ บรรยากาศโอ้ นี่ เราก็เข้ามาฮอดในห้างละที่จริงมันมีชั้นชั้นหนึ่งอยู่นะชั้นใต้ดินตัวนี้ตัวนี้ชั้นหนึ่งลงไปอีกชั้นล่างอีกเนาะ เออมีชั้นล่างลงไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้นี่แหละ นี่บรรยากาศอยู่ในห้างเนาะ โอ้เราก็บ่ได้มาโดนเลยทีเดียว ว้าว นี่เนาะ ก็เก็บบรรยากาศงามๆอยู่ในห้างจังซี่เนาะพี่น้องนี่ ข้างล่างก็เป็นร้านอาหารนะเออร้านกาแฟกาแฟนี่แหละ อืม เราก็เก็บบรรยากาศงามๆจังซี่เนาะแบบห้างหรูๆจังซี่เมื่อบ้านเราก็บ่ได้เห็นเนาะพี่น้อง ว้าว โอเคไป ก่อนเราสิขึ้นห้างก็อยู่อยู่เบิ่งวิวชั้นสองก่อนเนาะชั้นสองสูงเด้อนี่ สูงเติบอยู่ชั้นสองนี่ เนี่ยวิว ว้าว เราก็สิมาเก็บบรรยากาศจังซี่เนาะพี่น้องอาจจะบ่ม่วนอะไรก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ นี่แหละ นี่ บ่ม่วนอะไรก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ อืม เราก็มาเก็บบรรยากาศค่ำคืน ในเมืองกรุงแล้วก็แบบ แบบบ้านเราบ่มีเนาะแบบอยู่ลาวเราบ่มีจังซี่นะ เก็บไฟดงไฟแดงวิวรถติดจังซี่เนาะห้างหรูๆงามๆเนาะเราก็ บ่ได้มาดนแล้วก็ เก็บไว้บัดเมื่อเราเมือบ้านก็เผื่อจักมื้อใดสิได้ลงมาอีกเนาะก็บ่รู้คือกัน <coughs> เราก็เลยแบบอยากเก็บไว้เบิ่งจังซี่เนาะนี่อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งเราก็ยังเคยมาเนาะ อ๋อเราก็มาถ่ายตั้งแต่ตอนห้างเปิดแล้วก็ตอนสิกลับบ้านบัดนี้จั่งสิได้มาถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะนี่ โอ้ งามอยู่เนาะพี่น้อง อืม ดูแล้วก็มาฝั่งนี้ ว้าว แล้วก็ขึ้นข้างบนต่อไป อืม ย่างออกมากะฝั่งพุ่นเรายังบ่เคยย่างไปจักเทื่อเนาะ นี่ตัวนี้ก็เป็นลานชั้นสามเนาะ อ๋อ ขวามือนี่ก็เป็นฟิตเนส โอ้ แต่กี้บ่มีนะนี่ฟิตเนส ตอนนั้นมาใหม่ๆยังสร้างบ่แล้ว อืม นี่เนาะ ว้าว ขวามือข้างล่างนี่มันจะเป็นฟิตเนสเนาะ แต่กี้แบบตอนทำมาใหม่ๆมันก็ยังสร้างบ่แล้วอยู่ ตอนนี้มามีบ่อนฟิตเนสนี่ ข้างมันตรงลานชั้นสามเนาะ นี่มันก็มีบ่อนให้นั่งเล่นนำ โอ้ ไป ไป นี่เราก็กำลังขึ้น โอ้ มีลูกโป่งห้อยย้อยงามเลย บ่ได้มาโดนเนาะ ตอนมาเปิดใหม่ก็ยังบ่มีร้านหลายขนาดนี้เนาะพี่น้องดู โอ้ ถือว่าสวยงาม เราก็ขึ้นมาฮอดชั้นสุดแล้ว สุดแล้วนี่ สุดดาดฟ้าแล้ว อืม มันก็ชั้นห้าเนาะ มันก็สิมีโรงหนัง ไปครับ นี่ดาดฟ้า นี่ชั้นสามเนาะ มันมีบ่อนนั่งเล่นแล้วก็หมดแล้ว โอ้ นะ โอ้ ฝั่งนี้ก็ยาวออกไปเป็นสวนลอยฟ้าเนาะ นี่ นี่ <coughs> มากะมาฮอดสวนลอยฟ้าเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่ นี่แหละวิวสวนลอยฟ้า ว้าว ถือว่าสวยงามเลย นี่ แต่มันก็เลิกแล้วเนาะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใด อืม ข้างล่าง ว้าว ตรงนั้นมันก็เป็นสี่แยกหัวลำโพง เฮ้ย ไม่ใช่ สี่แยกหัวลำโพงเหรอ หรืออะไรก็ โอ้ ผิดว่า เอ้ย สี่แยกสามย่าน เออ โอ้ ว่าผิดว่าถูก นี่ โอ้ ข้างบนมันเป็นโรงแรมอะวะ เออ ข้างบนมันอาจจะเป็นโรงแรมเนาะ นี่ ว้าว นี่ อืม แต่ว่าแบบสวยงามเลยเนาะพี่น้อง โอ้ วิวงามๆเมืองกรุงจั่งซี้แหละ โอ้ นี่แหละเนาะ แบบบ้านเราบ่มีเนาะ แบบอยู่ลาวเราบ่มีวิวจั่งซี้เนาะ วิวในเมืองแล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้อง บางคนก็มักวิวบ้านนงบ้านนอกเนาะ บางคนก็มัก แต่เราก็อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะ แบบบ้านเรามันก็บ่มีจั่งซี้เนาะพี่น้อง เออ ห้างหรูๆงามๆ หรือไม่ก็ตึกสวนลอยฟ้าจั่งซี้เนาะ โอ้โห สวนลอยฟ้าแบบบ้านเราบ่มีเลยนะนี่ ว้าว ฝั่งพุ่นก็มีนะ ฝั่งพุ่นเราก็ยังบ่ได้ย่างไป มา มาเฮาก็มาตั้งแต่ช่วงมันเปิดใหม่เนาะ แล้วก็บ่ได้เข้ามาอีกเลย เออ มาตั้งแต่ช่วงมันเปิดใหม่แล้วก็มาถ่ายเนาะ แล้วก็บ่ได้มาอีกเลย จนสิเมือบ้านจึงได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นก็เปิดใหม่เนาะ ก็ยังบ่ทันได้มีหยังเนาะ ก็ร้านคงร้านค้าก็ยังบ่ได้หลาย แต่เราก็บ่ได้พาทัวร์ครบเนาะ เก็บบรรยากาศรถไฟฟ้าใต้ เอ้ย รถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วก็มีหยัง แล้วก็อุโมงค์เนาะ อุโมงค์สามย่าน แล้วก็ขึ้นมาเบิ่งห้าง แต่อีกโซนฝั่งหนึ่งเราก็บ่ได้พาไป แล้วก็พาขึ้นมาสวนลอยฟ้านี่เนาะ ว้าว นี่ฝั่ง ไป เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งฝั่งพุ่น ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ตรงไปก็เป็นบางบุญครองสยามเนาะ บางบุญครองก็สิอยู่ขวามือนะพี่น้อง สยาม พวกสยาม พวกพารากอน ไอคอน เอ้ย สยามเนาะ เอ่อ จะอยู่ขวามือ พวกเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ เออ สิอยู่ขวามือตรง โอ้ ข้างหน้าพู้น นี่ ตรงสวนลอยฟ้า ถ้ายามกลางคืน เอ้ย ยามกลางเว็นน่ะ คนสิหลายขึ้นมาแถวนี้ อันนี้ก็หกโมงทุ่มหนึ่งแล้วเนาะ คนก็เริ่มเงียบแล้วนี่ บ่มีคนเลย ดู มีแต่ผู้สาวนะนั่งผู้เดียวอยู่ ข้างบนมันน่าจะเป็น อ่า คอนโดเนาะ โอ้ คอนโดหรูหรา บุญวาสนาบ่มีได้อยู่จั่งซี้ดอก แล้วก็นี่แหละ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง แค่แบบมาเห็นแล้วก็พอใจแล้วเนาะ บ่จำเป็นต้องอยู่แบบหรูหราจั่งซี้ก็ได้ บ้านนอกเรากระต๊อบน้อยๆก็นั่นพอแล้ว ถ้าแต่ว่าเราก็มาจากมาเห็นเก็บเกี่ยวประสบการณ์เบิ่งงามๆ ข้างล่างมันก็สิเป็นร้านอาหาร โอ้ อืม ถ้าแม่นได้ตึกอันนั้นแฮ่งสิงาม ตึก อ่า เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ตึกมหานครเนาะ บ่เคยขึ้นว่ะ เออ ว่าว่าสิได้ไปก็บ่ได้ไปจักเทื่อนี่ อืม เออ โอเค ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งโน้นเนาะ เออ แล้วก็มาฮอดอีกฝั่งหนึ่ง สวนลอยฟ้าเนาะ นี่ สวนลอยฟ้าอีกฝั่งหนึ่ง อืม ถือว่าแบบใหญ่เลยทีเดียวเลยเนี่ยพี่น้อง ว้าว นี่ จื้อไทยชื่อชาย เนี่ย โอ้ ยาวไปฮอดพู้นฝั่งพู้น แต่ก็มีเขาเจ้ามานั่งเล่นเนาะ ชมวิวกันยามกลางคืนเนาะ เออ นี่ ว้าว เขาเจ้าก็มานั่งชมวิวยามกลางคืนเนาะนี่ อืม นี่แหละ ถือว่าแบบสวยงามเลยทีเดียว ว้าว นี่ฝั่งนี้ก็ จืบชายฟูไฟนี่ ถือว่าแบบ โอเคเลยทีเดียวสวยงาม สวนลอยฟ้ากลางเมืองกรุง เออแบบอยู่สูงเลยเนาะเออ สูงแบบดาดฟ้าเลยอะ อืม จืบใจจืบใจนี่เนาะพี่น้องว้าว ข้างล่างก็เป็นสี่แยกไฟแดงเนาะ สามย่านนี้โอ้ นี่แหละ โอ้ มีแต่คนโอ้วิว ที่จริงเขาก็ย้านความสูงอยู่นะแต่เขาก็อยาก ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ กำลังย่างลงไปที่เรียบร้อยเนาะเราก็หลังจากที่พาชมดาดฟ้าเราก็สิพากันกลับ เมือแล้วเนาะเพราะว่าเราก็ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วเราก็สิพาออกแล้ว อืม คนก็ถือว่าหลายอยู่เขาเจ้าแบบเริ่มโควิดซาแล้ว เขาเจ้าก็เปิดให้มาเที่ยวได้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกพี่น้องพี่น้องตอนนี้เราก็ออกมาจาก อ่าสามย่านมิตรทาวน์เป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ ว้าวเราก็สิพากันกลับแล้วเนาะเก็บบรรยากาศข้างบนหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ข้างหน้าเลยนี่ ตรงข้ามเนาะเราอยู่ตรงข้ามแล้วก็สิลงรถไฟฟ้า ลงรถไฟฟ้าใต้ดินกลับเนาะ ส่วนลอยฟ้ามันก็จะอยู่ข้างบนนะชั้นห้าพู้น พู้นเลยข้างบนพู้น โอ้คือแบบ นี่ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกเนาะ อืม นี่ เราก็สิพากันกลับแล้วเนาะบ่ผิดบ่ถูกบ่ใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้บ่าวลาวหลายๆเนาะพี่น้องบ่หลายก็จักร้อยไลค์ก็ยังดีเนาะ ว้าว เราก็สิพาลงไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินต่อ อืม นี่แหละ พาลงไปนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินต่อแล้วก็กลับหัวลำโพงเนาะ นี่ไป ชู นี่ตอนนี้เราก็ฮอดรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วเนาะ นี่ข้างล่างนี่ ฮอดแล้วที่จริงเขาย่างทะลุ จากสามย่านมาก็ได้แต่เราข้ามถนนมาเนาะเพื่อสิมาถ่ายเบิ่งให้เห็นแบบภาพชัดๆเลยนี่ เดี๋ยวลงมาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายไปนี่ นี่ดิ เลี้ยวขวานะบ่แม่นเลี้ยวซ้าย เออ เนี่ยเลี้ยวเลี้ยวขวานี่ ฝั่งนี้ก็ขึ้นหัวลำโพง ชู นี่ นี่เนาะ ว้าว โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนเราฮอดรถไฟฟ้าใต้ดินเลย นี่เขาก็ กำลังจะลงรถไฟฟ้าใต้ดิน บันไดเลื่อนโคตรยาว ดู โอ้ ลงทีบลงแดนพี่น้อง มันหลายซอกซอยเกินโอ้ บันไดยาวขนาด เปิดสิฮอดพอดีหนึ่งนาทีนะเปิดลงฮอด โอ้บ่ธรรมดา บ่เคย บ่เคยย่างย่างลงรถไอ้ไฟฟ้าใต้ดินอยู่นี่จักเทื่อ ตรงสามย่านนี่มีแต่นั่งรถเมล์ส่วนหลายมาสามย่าน นี่ฮอดเลย สิถูกอยู่บ่บัดนี้ อืม เออประตูหนึ่งหัวลำโพง นี่ฮอดแล้ว น่าจะฝั่งนี้แหละดูคน โอเคเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หัวลำโพง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดหัวลำโพงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ก็ถึงหัวลำโพงแป๊บเดียวเนาะค่ารถก็ประมาณสิบหกบาทเนาะพี่น้องไปกลับก็ สามสิบสองบาทเนาะนี่เราก็ฮอดหัวลำโพงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว ก็ฮอดหัวลำโพงเลย เราก็กำลังสิขึ้นเนาะพี่น้องเออ เฮ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องพาไปเบิ่งบรรยากาศแบบ สวนลอยฟ้านั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์เนาะ บรรยากาศค่ำคืนในเมืองกรุงแบบบ้านเราบ่มีเนาะ เราก็สิกลับบ้านแล้วก็เลยแบบเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ โอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวเนาะไปแล้วบ๊ายบาย